ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอครูตั้มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ EP ที่ 3 วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับครูจะอธิบายธรรมชาติชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ สาระสำคัญของเรื่องนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงตามวัย เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับขณะที่มีชีวิตอยู่ทุกวัยต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงรู้จักการดำเนินชีวิตให้มีความสุขนะครับเดี๋ยวดูรูปภาพ ด้านล่างนี้นะครับ นักเรียนลองดูนะครับรูปภาพแรกนะครับเดี๋ยวครูจะทำไฮไลท์ดูนะครับ รูปภาพที่1นะครับ รูปนี้นะ ในรูปภาพนักเรียนมองเห็นอะไรบ้างครับ นั่นก็คือลักษณะของช่วงวัย ทารกนั่นเองนะครับวัยนี้ก็คือวัยทารก นะครับภาพที่2ครับคือวัยอะไรครับ วัยคนแก่หรือวัยชรานะครับ ต่อไปครับ เรามาดู ภาพที่3ครับ ภาพที่3คือภาพนี้ นะครับ ลักษณะเป็นยังไงครับก็คืออยู่ในช่วงของวัยเด็กวัยเรียน นะครับ และภาพที่4ก็คือ วัยทำงานนะครับหรือวัยกลางคนเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะครับ จากภาพนะครับเดี๋ยวครูถามนิดนึงจากภาพ ลองเรียงลำดับคนที่มีอายุน้อยที่สุดไปหาอายุมากที่สุด ภาพที่น้อยที่สุดคือภาพที่1นะครับ ลำดับต่อมาที่2คือภาพที่3นะครับ แล้วก็ภาพที่4แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือภาพที่5นะครับมาขออภัยนะครับภาพที่2นะครับ มาดูเนื้อหาข้างในกันเลยนะครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับหนึ่ง ในครอบครัวหนึ่งเนี่ย อาจจะประกอบด้วยสมาชิก หลายวัย ได้แก่อาจจะมีวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุ ซึ่งถ้าเราสังเกตจะพบว่าสมาชิกในครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอใช่ไหมครับ เช่นน้องที่เคยเป็นทารกเมื่อก่อนนะครับในอดีตแต่ปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล หรือคุณปู่คุณย่าที่เคยแข็งแรงแต่ปัจจุบันได้แก่ชราลงนะครับเป็นต้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับล้วนต้องเกิดขึ้นกับทุกคนซึ่งเราเรียกว่าธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ เริ่มตั้งแต่ เราเกิดมาลืมตาดูโลกนะครับเรียกว่าเจริญเติบโตเป็นเด็กนะครับวัยทารกหลังจากนั้นก็จะเป็นวัยเด็กนะครับวัยเด็กแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของวัยรุ่น วัยรุ่นต่อไปก็จะเป็นวัยผู้สูงอายุ แล้วก็เอาวัยผู้ใหญ่นะครับขออภัย แล้วก็วัยผู้สูงอายุเรียงตามลำดับ และในแต่ละช่วงวัยย่อมมีโอกาสเจ็บแก่ นะครับแก่เจ็บหรืออาจจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นคือความตาย นะครับ บางคนเนี่ยเด็กทารกก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงของวัยเด็กเลยก็เสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้น ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎของธรรมชาตินี้ได้นะครับ ลองดูแผนภาพแสดงธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ วัยทารกนะครับเป็นวัยที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับวัยทารกก็ตั้งแต่0ถึง1ขวบหรือ2ขวบนะครับยังช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เยอะไม่ได้เลยนะครับในวัยทารกแล้วก็วัยเด็กนะครับเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าวัยทารกต่อไปก็คือวัยรุ่นครับ เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายแสดงลักษณะทางเพศ นะครับแสดงลักษณะเพศชายเพศหญิงชัดเจนขึ้น เช่น เพศชายก็จะเริ่มมีกล้ามเนื้อนะครับแสดงให้รู้ถึงความแข็งแรงส่วนเพศหญิงก็จะเริ่มมีสะโพกไถ นะครับเริ่มมีหน้าอกนะครับชัดเจนขึ้น ต่อไปครับวัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่นะครับและพร้อมต่อการมีครอบครัว สุดท้ายครับวัยผู้สูงอายุหรือวัย ชราเป็นวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อมสมรรถภาพประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะต่างๆลดน้อยลงนะครับเช่นกระดูกอะไรต่างๆก็เริ่มไม่แข็งแรงร่างกายก็เริ่ม ตัวก็เริ่มงอเริ่มคู้นะครับลักษณะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อกันเลยนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับเราจะรู้ได้อย่างไร นะครับการเจริญเติบโตของร่างกายทางร่างกายของคนเราสังเกตได้จากหนึ่งก็คือ น้ำหนักนะครับ ลำดับที่1เลยก็คือน้ำหนัก ลำดับที่2ก็คือส่วนสูงเพิ่มขึ้น นะครับความยาวของลำตัว ก็สามารถ รู้ได้จากการสวมใส่เสื้อผ้านะเสื้อผ้าของเรามันคับมันสั้นนะครับ ต่อไปความยาวของช่วงแขนเมื่อกางเต็มที่นะครับความยาวของเส้นรอบวงศีรษะ ความยาวของเส้น รอบอกนะครับแล้วก็การงอกขึ้นของฟันแท้เนี่ยเราจะเริ่มมีการเจริญเติบโตนะครับ ดูต่อไปเลยนะครับ ต่อไป เราจะมาดูเรื่องของหลักการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา คนทุกช่วงวัยนะครับย่อมต้องการมีการเจริญเติบโตที่ดีและสมวัย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งทุกคนสามารถดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงโดยปฏิบัติดังนี้ 1 ครับ ก็คือการดูแล รักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ 2. แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งหลังตื่นนอนและก่อนนอนนะครับ 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารหรือหลังขับถ่าย 4. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ 5. ต่อไปเลยนะครับก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้ง และ 6 ครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเช่นฟังเพลงร้องเพลงนะครับหรือทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ต่อไปนะครับการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเนี่ยเป็นการพักผ่อนนะครับ ผ่อนคลายความเครียดให้กับร่างกายและจิตใจ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสสามารถทำได้หลายวิธีตามความชอบของแต่ละคน บางคนก็ชอบฟังเพลง บางคนชอบเล่นดนตรี บางคนชอบอ่านหนังสือที่ตัวเองสนใจที่ตัวเองชอบ บางคนชอบปลูกต้นไม้ หรือบางคนชอบการทำงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของความชอบ ถูกต้องไหมครับ เราไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องครอบครัวเป็นสุข นะครับ ครอบครัวเป็นสุขก็คือการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวจะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ ดูจากรูปภาพครับภาพแรกเป็นภาพอะไรครับผม มีน้องผู้ชายใช่ไหมครับ ช่วยเก็บจานช่วย ทำความสะอาดนะครับเก็บเศษอาหารทิ้งในถังขยะนะครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพของช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพ่อแม่โดยการ ใช้ ช่วยนะครับช่วยพับผ้าช่วยเก็บผ้านะครับ ต่อไปนะครับ ช่วยผู้ปกครองล้างจาน นะครับและต่อไปครับก็คือช่วย ซักผ้านะครับจากภาพนักเรียนเคยทำงานเหล่านี้ไหมครับเมื่ออยู่ที่บ้าน นะครับผมคิดว่านักเรียนทุกคน คงจะช่วยผู้ปกครองทำงานในช่วงนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนนะครับก็อยากให้นักเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเหมือนกับในรูปภาพนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว นะครับเราอยู่ร่วมกันในครอบครัวสมาชิกแต่ละคนก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ เช่น หน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหน้าที่ทำอะไรครับหน้าที่ของพ่อแม่ และหรือผู้ปกครองก็คือเป็นผู้นำ นะครับและดูแล ครอบครัวมีหน้าที่ร่วมกันดูแลและอบรมสั่งสอนลูกให้ลูกๆทุกคนเป็นคนดี เข้าใจลูกและปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย ส่วนผู้ปกครองหมายถึงอะไรครับนักเรียนครับก็คือเป็นผู้ที่อุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กให้อยู่ใน ความปกครองดูแล ของตนเอง ของตนตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของการอบรมสั่งสอนนั่นเองครับตามวัฒนธรรมของท้องถิ่น และต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก นะครับที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนไม่ให้ตกอยู่ในภาวะ อันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจเช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือ ผู้ ญาติผู้ใหญ่นะครับหรือพ่อแม่บุญธรรมหรือคู่รักของพ่อหรือแม่นะครับ การอบรมสั่งสอนลูก นะครับก็คือ ควรปฏิบัติโดยมีข้อพึงระวังดังนี้ นะครับ1เลย อย่าตามใจลูกมากเกินไป 2 อย่าลงโทษลูกแรงจนเกินความผิด 3 อย่าให้สิ่งของหรือเงิน ทดแทนความรัก 4 อย่าเอาเปรียบลูกหลานหรือลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ นี่คือบท การอบรมสั่งสอนลูกที่พึงปฏิบัติ เด็กๆนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับ ช่วยเหลืองานบ้านที่ทำได้เช่นนักเรียนก็ควรที่จะกวาดบ้านล้างจานรู้จักดูแลตัวเอง ในเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างก็เช่นลุกขึ้นตอนเช้านะครับอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันด้วยตนเองนะครับ หาชุดหาเสื้อผ้ามาใส่เองนะครับให้กัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ควรทะเลาะกันนะครับคอยตักเตือนกันเมื่อทำสิ่ง ที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นอันตรายเด็กๆมีหน้าที่ช่วยพ่อแม่ ผู้ปกครองทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่ทำได้งานที่มันยากลำบากเราก็ไม่สมควรที่ทำเพราะจะตก นะครับ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ เป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราทั้งทางสายเลือดและไม่ใช่สายเลือดจะดูแลช่วยเหลือและอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีนะครับ เมื่อสมาชิกในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ และทำหน้าที่ของตนเอง ให้ดีที่สุดนะครับจะทำให้ทุกคนในครอบครัวเกิดความรักความผูกพันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับเราต้องมีความช่วยเหลือกันนะครับ ครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับกิจวัตรประจำวันหมายถึงสิ่งที่นักเรียนทำเป็นปกติในชีวิตประจำวันเช่นการแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวเก็บที่นอนรับประทานอาหาร ซึ่งการที่นักเรียนสามารถทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองได้เนี่ย จะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครองด้วยนะครับ ต่อไปครับการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว เราจะทำอย่างไรเมื่ออยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวสมาชิกทุกคนต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองและปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างเหมาะสมนะครับ พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกดูแลอบรมสั่งสอนปกป้องสมาชิกในบ้านช่วยทำงานบ้านเด็กๆก็ต้องเคารพเชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวที่มีอายุมากกว่า นะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อทุกคนพูดจาสุภาพกับทุกคนและเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสมาชิกในครอบครัวที่มีอายุน้อยกว่านะครับเราปฏิบัติดีทั้งคนในครอบครัวเลยนะครับ ต่อไปครับญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ในบ้านต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสมาชิกในครอบครัวที่มีอายุน้อยกว่าคอยดูแลเอาใจใส่ทุกคน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีความเมตตาต่อสมาชิกในครอบครัวเมื่อสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะครับต่างปฏิบัติต่อกันด้วยดีแล้วก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขนั่นเองนะครับ วันนี้ครูก็ฝากเอาไว้นะครับเรื่องของหน้าที่ นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับให้นักเรียนฟังเนื้อหาแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจของครูในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย